สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ อีกสองวันครับรับเงินสองร้อยบาท ดูคลิป ครับ ว่า ใครจะได้รับเงินนี้ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ นับไปครับเป็นวันที่หนึ่ง พรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนับไปอีกเป็นวันที่สอง แล้วก็พอผ่านสองวันไปปุ๊บก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสองก็รับเงิน สองร้อยครับ เป็นเงินผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กดเงินสดสองร้อยบาทเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการของเดือนพฤศจิกายน นะครับ ก็ เบี้ยความพิการรับทางบัญชีหรือรับทางเงินสดไปแล้ว เมื่อ วันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็สองร้อยสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาเพิ่มมาอีกทางบัตร ก็สามารถ ไปกดเอาได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย เริ่มกดได้ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับยี่สิบสองพฤศจิกายนหกสามครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ